อ่ะสวัสดีครับพบกับช่างก๊อฟเทสขนส่งอ่าตอนนี้คือลูกค้ามารับนะครับก็คือ จะเป็นการ test เพลงอะไรนะที่พวกอ่า ดี อี เอ็ม อย่างเงี้ยครับผมอ่ะ เบสหนักๆหน่อยอันนี้รีโมทใช้ได้ปกตินะอันนี้ก็เปิด อ่ะ เร่งเสียงได้ปกติ แล้วก็เปลี่ยนเพลงได้ อ่ะแล้วก็ อ่า อ๋อเปลี่ยนเพลงอันบนอันบนลืมไป
เซลใหญ่ครบรอบ สิบเอ็ด ปี Lazada ส่งฟรีไม่มี
นะ นะ
ผิว glow ใสเหมือนไปคลินิกได้
อ่า อ่า ส่วน ส่วนเรื่อง switching อ่าการชาร์จเดี๋ยวก็จะกล่าวกับลูกค้าเองนะครับอ่าขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ